Arctic Monkeys คือวงร็อกจากประเทศอังกฤษ ซึ่งก่อตั้งในเมืองเชดฟิลด์ในปี สองพันสอง สมาชิกดั้งเดิมก็จะมี Alex Tuner ซึ่งเป็นนักร้องนำที่ยอดเยี่ยมและยังเป็นมือกีตาร์ที่เก่งมากอีกด้วย มือกลองที่อยู่กับวงมาตั้งแต่ก่อตั้ง Matt Helder มือกีตาร์ที่อยู่มาตั้งแต่ก่อตั้งเช่นเดียวกัน เจมี่คุก และมือเบสคนปัจจุบันนิกโอมาเล่ซึ่งก็อยู่ในวงมานานมากพอที่จะเป็นสมาชิกก่อตั้งได้เลยละแต่ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงชื่อเสียงของ Arctic Monkeys แล้วล่ะก็ ก็ถือได้ว่าพวกเขานั้นเป็นวงร็อกที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคเลยก็ว่าได้ แต่เรื่องราวของ Arctic Monkeys ก่อนที่จะมาเป็นวงระดับโลกนี้ เรื่องราวของเขามาเริ่มต้นมาได้ยังไง จุดเริ่มต้นของ Arctic Monkeys นั้นมาจาก Alex Tuner กับ Matt Helder นักร้องนำและมือกลองประจำวงที่ได้เจอกันตอน เจ็ด ขวบ และก็ได้เป็นเพื่อนกันในที่สุด ส่วนเจมี่คุกในตอนนั้นเขาอาศัยอยู่บ้านใกล้ๆกับแมตต์และอเล็กซ์เลยทำให้เขานั้นได้เข้าร่วมวง ส่วนมือเบสในตอนนั้นคือแอนดี้นิโคสัน เขานั้นได้เรียน high school เดียวกันจึงได้เข้าร่วมวงในฐานะมือเบส โดยที่วงในตอนนั้นได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงมาจาก The Strokes แบบที่เพลง Star Treatment ได้กล่าวไว้ในท่อนแรก
I think I wrote that expecting it to be something that I would change later.
Yeah, yeah.
And by the time I came back around, I think I was to to change it. I was. Um,
I just wanted to be one of the Strokes. I just wanted to be one of the Strokes. I just wanted to be one of the Strokes. I just wanted to be one of the Strokes.
ในช่วงแรกๆ พวกเขานั้นเล่นดนตรีไม่เป็นด้วยซ้ำ พวกเขาได้แต่จับเครื่องดนตรีมาแล้วก็ฝึกเล่นกันไปเรื่อยๆ พวกเขานั้นใช้เวลากันหลายปีมากๆ ฝึกฝนและซ้อมมากมาย และก็เขียนเพลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ demo ทั้งหมด สิบแปด เพลง ทุกๆ ครั้งที่พวกเขานั้นไปเล่นดนตรี พวกเขานั้นจะแจกซีดี demo ที่มีชื่อว่า Beneath the Boardwalk พวกเขานั้นแจกให้ฟรีๆ เรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมากนั้นก็คือในอัลบั้ม demo นั้นมีเพลงดังที่เรานั้นจะยังได้ยินจนถึงทุกวันนี้อย่างเช่น I Bet You Look Good on the Dance Floor และ Murdy Bum ซึ่งผมมั่นใจได้ว่าทุกวันนี้มันก็แทบจะกลายเป็นเพลงปาร์ตี้ประจำประเทศอังกฤษไปแล้ว
And I bang, ba, ba, bang, go. I bet that you look good on the dance floor. I don't know if you're looking for romance or I don't know what you're looking for. I said I bet You look good on the dance floor, dancing to electro pop like a robot from nineteen eighty-four. From nineteen eighty-four.
ในยุคนั้นอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นเครื่องมือในการโปรโมทให้กับศิลปินดังๆมากมาย และด้วยการที่ว่าพวกเขานั้นแจก demo ในการเล่นคอนเสิร์ตนั่นแหละ เลยทำให้มีแฟนเพลงบางกลุ่มนั้นได้เอา demo ของเขานั้นไปอัปโหลดในอินเทอร์เน็ตและทำให้วงของเขานั้นเป็นที่รู้จัก ทำให้พวกเขานั้นมีแรงผลักดันตัวเองมากพอในการทำ อี พี ในชื่อ Five Minutes with Arctic Monkey ซึ่งถูกปล่อยออกมาในปี สองพันห้า และเรื่องที่น่าดีใจมากๆในตอนนั้นก็คือในปีเดียวกันนั้นในเดือนมิถุนายน พวกเขานั้นได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงเป็นครั้งแรก ซึ่งค่ายเพลงแรกของพวกเขานั้นก็คือ Domino Record นั่นเอง หลังจากเข้าร่วมกับค่าย Domino Record แล้วทำให้ความสำเร็จในเพลง I Bet You Look Good on the Dance Floor และ When the Sun Go Down นั้นขึ้นไปถึงชาร์ตอันดับหนึ่งในประเทศอังกฤษ
Start to wonder what his story might be, what his story might be, yeah, 'cause they said it changes when the sun goes down. Yeah, they said it changes when the sun goes down. And they said it changes when the sun goes down.
ต่อมาในช่วงปี สองพันหก ก็ได้มีการออกอัลบั้มที่หน้าปกน่าจะคุ้นหน้าใครหลายๆคน อัลบั้ม Whatever People Say I Am That's What I'm Not นั้นเป็นเดบิวต์อัลบั้มของ Arctic Monkey ในปี สองพันสิบสี่ อัลบั้มนี้นั้นถูก qualify ว่าสามารถขายได้มากถึง สองล้านหนึ่งแสน ชุดกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นอัลบั้มเดบิวต์ที่ขายดีที่สุดและขายได้รวดเร็วที่สุดในประเทศอังกฤษในเวลานั้น ในปีนั้นเองถือว่าเป็นปีแจ้งเกิดของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าพวกเขานั้นชนะรางวัล เอ็น เอ็ม อี Award มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงยอดฮิต วงอังกฤษมาแรงหรือวงอังกฤษที่ดีที่สุดในตอนนั้น หลังจากความสำเร็จทั้งหมดพวกเขาก็ได้ออกเพลง Who the Fuck are Arctic Monkey เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเองได้มีข่าวลือบอกว่า Arctic Monkey นั้นเป็นวงที่หิวเงิน เลยรีบทำเพลงปล่อย อี พี เพื่อที่จะรีบขาย ทางวงเลยทำการตอบกลับโดยบทเพลงเพลงนี้ พวกเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆกับเรื่องราวแบบนี้ เลยพยายามใช้เวลากับตัวเองแล้วเขียนเพลงด้วยความครีเอทีฟสักครั้งหนึ่งดู หลังจากนั้นพวกเขาก็มีแผนที่จะทัวร์อเมริกา แต่ในตอนนั้นเองแอนดี้นิโคลสันนั้นเกิดความเหนื่อยล้าและรับมือกับเรื่องชื่อเสียงที่มากมายได้ยากมาก ซึ่งเขาเลยตัดสินใจที่จะออกจากวง และก็ได้มีการเปลี่ยนมือเบสเป็นคนปัจจุบันที่เราได้เห็นในทุกวันนี้ นั่นก็คือนิกโอมาเล่ นิกโอมาเล่นั้นเป็นมือเบสที่เป็นเพื่อนกับสมาชิกในวงมากมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวเลยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากลำบากมากนักแล้วนิกโอมาเล่นั้นก็อยู่กับวงมานานจนถึงกระทั่งทุกวันนี้เลยทีเดียว ต่อมาในปี สองพันเจ็ด พวกเขาได้ปล่อยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Favorite Worst Nightmare ซึ่งถือว่าเป็นสตูดิโออัลบั้มที่สองของพวกเขา อัลบั้มนี้นั้นมีการเปลี่ยน sound ของตัววงไปอย่างมาก Alex Tuner ซึ่งเป็น lyricalist ซึ่งเขียนเนื้อเพลงเก่งมากอยู่แล้ว ได้ปล่อยของอย่างเต็มที่ในอัลบั้มนี้ เขาได้อธิบายมันว่าอัลบั้มนี้นั้นจะไม่เหมือนอัลบั้มก่อนๆที่ผ่านมา และด้วยความที่ว่าพวกเขานั้นลงอัลบั้มต่อจากปีที่แล้วอย่างทันทีเลย ทำให้พวกเขานั้นได้รับรางวัลมากมายอย่างเหลือล้นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Mercury Prize หรือว่าจะเป็นรางวัลต่างๆมากมายจากอเมริกา แม้แต่รางวัลในประเทศอังกฤษเองก็ไม่เว้น และยอดขายของสองอัลบั้มนั้นรวมกันทำให้พวกเขานั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการขายอัลบั้มอย่างมากในช่วงเวลานั้น ในปีนั้นเขาได้เล่นทั้ง Glastonbury Festival แม้กระทั่งสนามกีฬาของ Manchester United อย่าง Old Trafford ก็ไม่รอด Old Trafford เป็นสนามกีฬาที่สามารถจุคนได้มากถึง ห้าหมื่นห้าพัน คน เพลงที่เจ๋งที่สุดของ Arctic Monkeys ในอัลบั้ม Favorite Worst Nightmare นั้นก็คือ ห้าศูนย์ห้า เป็นเพลงที่พิสูจน์ให้ผู้ฟังหลายๆคนนั้นได้รู้ว่า Arctic Monkeys นั้นสามารถค้นพบและสร้างและยังสามารถเล่นดนตรีให้ sound dark ยิ่งขึ้นได้อีกด้วย มันเป็นเพลงที่มีความพิเศษอย่างมาก ถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงที่ประสบความสำเร็จที่สุดของ Arctic Monkeys เลยก็ว่าได้
That crumble completely when you cry. It seems like once again you've had to greet me with goodbye. I'm always just about to go and spoil. I thought I saw you in the battleship, but it was only a look-alike.
หลังจากความสำเร็จในการลอง sound ใหม่ๆในอัลบั้ม Favorite Worst Nightmare ในปีถัดมา Arctic Monkeys เลยทำอัลบั้มที่มีชื่อว่า Humberg ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ให้พวกเขานั้นได้ทดลอง sound ใหม่ๆ แล้วมันออกมาดีมาก แต่เพลงของอัลบั้มนี้นั้นเป็นเพลงที่มีความ dark และมีความเข้าถึงยากอย่างมาก ถึงแม้ว่าอัลบั้ม Humberg นั้นจะเป็นอัลบั้มที่ติด top chart มากมาย และได้รับรางวัลรวมไปถึงคะแนนรีวิวที่ดี แต่ยอดขายของ Humberg ตลอดตั้งแต่วางจำหน่ายนั้นขายไปได้เพียงแค่ สามแสน ชุดเท่านั้นเอง แต่ถ้าเมื่อเทียบกับยุคนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่น่าตกใจอะไรสักเท่าไหร่ อัลบั้มนี้ได้ไปอัดในสตูดิโออย่างดีนั่นก็คือ City Studio ในประเทศอเมริกา คุณจอชโฮมก็มา produce ให้กับอัลบั้มนี้อีกด้วย อัลบั้ม Humberg นั้นเป็นเหมือนกับ Foundation ที่ทำให้พวกเขานั้นกล้าที่จะลองผสมแนวเพลงต่างๆและใช้เครื่องดนตรีที่แตกต่างออกไปในการทำเพลงเป็นเหมือนฐานที่ดีในการที่ทำอัลบั้มต่อๆไปอีกด้วยและมันยังเป็นอัลบั้มที่ทำให้พวกเขานั้นได้ไปแสดงในงาน Reading and Leeds ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีของอังกฤษที่ใหญ่มากๆเพลงที่เด่นที่สุดในอัลบั้ม Humberg ที่หลายๆคนนั้นยังได้ฟังทุกวันนี้ในงานเทศกาลดนตรีของ Arctic Monkeys นั่นก็คือ Crying Lightning
The next time that I caught my own reflection, it was on its way to meet you. Thinking of excuses to postpone. You never looked like yourself from the side, but your profile could not hide the fact you knew I was approaching your throne. With folded arms, you occupied the bench like toothache. I'm not the kind of fool who's gonna sit and sing to you about stars, girl. But last night I looked up into the dark half of the blue, and they gone backward. I'm not the kind of fool who's gonna sit and sing to you about stars, girl. But last night I looked up into the dark half of the blue, and they gone backwards. Something in your magnetism must have pissed them off, forcing them to get an early night. I have been searching from the bottom to the top for such a sight as the one I caught when I saw your fingers dimming the lights, like you're used to being told that you're trouble. And I spent all night Stuck on a puzzle. No.
ในช่วงปี สองพันสิบ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่ทำให้ Alex Turner นั้นแยกตัวออกมาเขียนเพลงให้กับหนังเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ Submarine แต่อย่างไรก็ตามเพลงในหนังของ Submarine นั้นก็ได้นำมาประกอบอยู่ในอัลบั้มต่อไปนั่นก็คือ Suck It and See มันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแนวที่ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเทียบจากการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อัลบั้มแรกจนมาถึงอัลบั้มที่สอง ในอัลบั้มที่ประกอบหนัง Submarine นั้นถือว่าเป็นก้าวแรกที่ Alex Turner นั้นได้แสดงให้เห็นว่าความสามารถของเขานั้นสามารถทำอะไรได้มากขนาดไหน และในการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นของ Alex Turner ก็ส่งผลโดยตรงกับวง Arctic Monkeys
Was the one I caught when I saw your fingers dimming. And those other girls are just post-mix lemonade. Suck it and see you never know.
อัลบั้ม Suck It and See นั้นเปรียบเสมือนการเปลี่ยน sound ของวง Arctic Monkeys ไปโดยสิ้นเชิง และเท่านั้นยังไม่พอยังเปลี่ยนลุคของทั้งวงอีกด้วย จากเราหนุ่มร็อกอังกฤษจากดินแดนผู้ดีกลายเป็น biker rock and roll อเมริกัน ในช่วงนั้นก็ได้มีศิลปินอย่างเลียมกลาเกอร์แห่ง Oasis ได้ออกมาพูดว่าการแต่งตัวของ Arctic Monkeys แล้วสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษอันใหม่ของเขานั้นมันช่างตลกสิ้นดี
And he starts speaking American, you know what I mean? They're the ones putting, getting his hair in a quiff and that, and big biker leather jackets on, you know what I mean? It's like when he goes back to his mum's, does he really walk in the door with that biker leather jacket on and go, hey, mum, can I have some tea? You know what I mean? And he, he lost his Yorkshire accent and that, which is sad and that. But yeah, there's a lot of them out there, man.
ในปี สองพันสิบ Alex Turner นั้นได้ย้ายไปอยู่ที่อเมริกา โดยที่ตัวเขานั้นเขียนอัลบั้ม Suck It and See ที่นิวยอร์กและไปอัดเสียงที่แคลิฟอร์เนีย ลอสแองเจลิส Alex Turner ได้บอกกับมือกลองว่าเขาต้องการให้เสียงของอัลบั้มนี้นั้นมีความป๊อป มีความวินเทจ และมีความที่ตรงไปตรงมามากขึ้น Alex Turner บอกว่าเขาต้องการที่จะหลีกหนีจาก sound dark dark ในอัลบั้ม Humberg และต้องการที่จะทำให้มันนั้นมีความสดใสมากยิ่งขึ้น จากดนตรีที่เข้าถึงยากในสมัยก่อนกลายเป็นดนตรีที่ popular มากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเจาะกลุ่มตลาดคนอเมริกัน แล้วก็ยังได้ไปทัวร์กับ The Strokes และก็ได้เล่นนิทรรศการที่ชิคาโกในโลลาปาโลซาอีกด้วย ต้องขอบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนแนวในครั้งนี้นั้นส่งผลดีอย่างมากให้กับตัววง และก็ตีกลุ่มตลาดคนอเมริกันได้ดีมากอีกด้วย และยังมีเพลงที่น่าจดจำเพราะๆอีกมากมาย และอัลบั้ม Suck It and See ในช่วง สอง อาทิตย์แรกนั้นสามารถขายนำหน้าอัลบั้ม Born This Way ของ Lady Gaga ไปได้อีกด้วย แต่ถ้าหากว่าพูดถึงแล้วว่า Arctic Monkeys มีแผนอะไรต่อจากนี้ ผมคิดว่า Suck It and See มันเป็นเหมือนแค่การลองการตลาดเท่านั้น ถ้าเทียบกับสิ่งที่กำลังจะมาถึงต่อจากนี้ Alex Tuner ได้บอกกับผู้คนว่าอัลบั้ม เอ เอ็ม นี้คืออัลบั้มที่มีความเป็นตัวตนที่สุดของ Arctic Monkeys และยังเป็นการผสมผสานระหว่างฮิปฮอปกับ Rock and Roll ได้อย่างดีเยี่ยม รวมไปถึงการแต่งตัวแบบ Rock and Roll ในยุค ห้าสิบ บอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่มีสไตล์มากๆ อัลบั้ม เอ เอ็ม นั้นไม่ได้เป็นเพียงแต่อัลบั้มที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จที่สุดตั้งแต่เคยทำอาชีพนักดนตรีมา แต่พวกเขานั้นยังได้ยอดวิวมากที่สุดจากเพลงที่มาจากอัลบั้ม เอ เอ็ม ซะส่วนใหญ่อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น Do I Wanna Know นั้นก็ปาเข้าไปตั้งเกือบพันล้านวิวแล้ว และยังเป็นอัลบั้มที่ชาร์ตสูงสุดในอเมริกาของทางวงอีกด้วย จากสถิติเว็บที่ผมเจอมานั้นอัลบั้ม เอ เอ็ม นั้นสามารถขายไปได้ถึง สองล้านเจ็ดแสน ชุด รางวัลในปีนั้นก็มากมายไม่ว่าจะเป็น Mercury Prize ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ็ม อี แต่ที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คืออัลบั้มนี้นั้นได้เข้าไปชิงรางวัลใน category Grammy Award อีกด้วย และมาในคราวนี้พวกเขานั้นได้เล่นต่อหน้าคนทั้งหมด แปดหมื่น คนในงานคอนเสิร์ต Reading and Read ทำให้ Arctic Monkeys นั้นเป็นหนึ่งในวงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในปี สองพันสิบสาม เพราะว่าอัลบั้ม เอ เอ็ม นั่นเอง ทำให้พวกเขานั้นมีงานเล่นตลอดทั้งปีต่อจากนั้นมาเรื่อยๆ และประสบความสำเร็จในการ interview มากมาย รวมไปถึง acoustic version ที่เล่นได้ไพเราะอย่างมาก พูดได้เลยว่า เอ เอ็ม นั้นเป็นอัลบั้มที่มากกว่าการแจ้งเกิด แต่เป็นการทำให้พวกเขานั้นมีเงินมากพอที่จะใช้ได้ยัน retire กันเลยทีเดียวแหละ การมาถึงของอัลบั้ม เอ เอ็ม นั้นเป็นเหมือนกับปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นอัลบั้มที่ได้รับการรีวิว สิบ คะแนนเต็มอยู่หลายครั้ง นอกเหนือจากนี้แล้วทาง Arctic Monkeys ก็ได้ทำรูปปั้นที่เป็นรูปช้าง แต่ paint ลายเป็นแบบเดียวกันกับหน้าปกอัลบั้ม เอ เอ็ม พวกเขาทำมันขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการกุศลให้กับโรงพยาบาลเชดฟิลด์ในประเทศอังกฤษ หรือเมืองบ้านเกิดของเขานั่นเอง อัลบั้ม เอ เอ็ม นั้นเป็นข้อพิสูจน์ที่ว่าพวกเขานั้นมาไกลมากจากวันแรก
Mad sound
และต้องขอบอกได้เลยว่าเอ
in your ears
เอ็ม นี่คือที่สุดในอาชีพของพวกเขาแล้วจริงๆ
make you feel alright. They bring you back to life. Mad sound in your ears, they make you get up and dance, they make you get up.
Yeah, they make you get up. Love buckles under the strain of those wild nights. Run, but you cannot hide. Mad sound in your ears. They make
Tranquility Base Hotel and Casino ถือว่าเป็นชื่อที่ยาวมากๆสำหรับอัลบั้มอัลบั้มหนึ่ง แล้วไม่ใช่แค่ยาวอย่างเดียวแต่แปลกซะด้วย ความจริงแล้วผมก็อยากจะจบวิดีโอลงตั้งแต่อัลบั้ม เอ เอ็ม แต่ความอัจฉริยะในเพลงของอัลบั้ม Tranquility Base Hotel and Casino นั้นเป็นอะไรที่ มองข้ามไปไม่ได้ แต่ถ้าจะให้มา breaking track กันทีละเพลงเลยว่าแต่ละเพลงนั้นสื่อความหมายเชิงลึกอะไรบ้างนั้น คงอาจจะต้องเป็นคลิปถัดไป แต่ถ้าให้พูดว่ามันมาจากไหน แล้วจุดประสงค์ของมันคืออะไรนั้น คงอาจจะทำได้ในวิดีโอตัวนี้ Tranquility Base Hotel and Casino นั้นเป็นอัลบั้มที่ หก ของ Arctic Monkeys ซึ่ง เป็นคอนเซปต์อัลบั้มนั่นก็คืออัลบั้มที่มีเรื่องราวในตัวของมัน และเรื่องราวของอัลบั้มนี้ก็ยังถูกเซตในโรงแรมที่มีชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มอีกด้วย Tranquility Base Hotel and Casino นั้นเป็นอัลบั้มหลังจากที่ Arctic Monkeys นั้นหายไปยาวนานถึง สี่ ปีด้วยกัน นั่นก็เป็นเพราะว่า Alex Tuner นั้นเกิดอาการ Writing Block นั่นก็คืออาการฝันร้ายของนักดนตรีและนักเขียนเพลงหลายๆคนนั่นก็คืออาการหมดไอเดียจะเขียนเพลงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนำพา Arctic Monkeys ไปยังสู่จุดมุ่งหมายต่อไปได้ยังไง หรือไปทางไหน
Jesus in the
หลังจากที่ Alex Tuner นั้นได้รับเปียโนราคาแพงยี่ห้อ Steinway มาจากผู้จัดการของเขาเนื่องในโอกาสอายุครบ สามสิบ ปี เขาก็ได้ไอเดียในการเขียนดนตรีในทิศทางใหม่ เขาเลิกใช้กีตาร์เพราะว่าเหตุผลมันก็คือว่าเขานั้นไม่สามารถหาไอเดียใหม่ๆจากกีตาร์ได้อีกแล้ว เขาก็เลยเขียนเพลงโดยการใช้เปียโนแทน สิ่งที่เขาทำอย่างแรกนั้นก็คือสร้างห้องว่างๆมาห้องหนึ่งที่มีแต่เปียโนเท่านั้น แล้วเขาก็เริ่มเขียนเพลง โดยที่ธีมเวอร์ชั่นของบทเพลงนี้แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง Alex Tuner ต้องการจะเขียนเพลงแนว Sonic Sci-Fi Jazz บวกกับ vibe คาสิโนแปลกๆ บวกไปถึง origin เรื่องราวของอพอลโลซึ่งเป็นยานที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์เป็นยานแรก รวมไปถึงการตีความหมายเชิงลึกผ่านหนังสือเล่มโปรดของเขา แล้วเนื้อเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งที่ต้องการการตีความอย่างมากมาย ในความเข้าถึงยากและความลึกซึ้งในแบบที่หลายๆคนนั้นอาจจะเข้าไม่ถึง เลยทำให้ Tranquility Base Hotel and Casino นั้นตั้งแต่วางขายมาขายแผ่นเพลงไปได้เพียงแค่แสนชุดเท่านั้นเอง และแฟนเพลงที่รู้จักวง Arctic Monkeys ผ่านแนวร็อกที่เป็น mainstream อย่างมากอย่าง เอ เอ็ม เกิดความสับสนอย่างมากแล้วก็ตั้งคำถามว่านี่มันเพลงอะไรวะเนี่ย เลยทำให้แฟนเพลงนั้นแตกออกเป็นหลายกลุ่มมากๆในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ทำให้หลายๆคนนั้นเข้าใจอัลบั้มนี้มากขึ้น Tranquility Base Hotel and Casino นั้นเป็นเหมือนอัลบั้มที่ Misunderstood Masterpiece หรือว่าเป็นผลงาน Masterpiece ที่ถูกเข้าใจผิดนั่นเอง ความหมายเชิงลึกง่ายๆของมันก็คือการที่เรานั้นกำลังถูก Take over โดย Electronic Device สื่อโซเชียลออนไลน์ที่มีผลต่อชีวิตของเราอย่างมาก หรือว่าโทรศัพท์ที่ทำให้เรานั้นเสียเวลาไปกับมันอยู่หลายชั่วโมง หรือแม้แต่ข้อมูลมากมายที่เรามีแล้วสามารถเอามาเสิร์ฟให้เราต่อหน้าจอทีวีหรือมือถือ แต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเราจะทำอะไรกับข้อมูลเหล่านั้น ศาสนาที่ผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่ผุดขึ้นใหม่ มีลัทธิมากมายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆในยุคปัจจุบัน Tranquility Base Hotel and Casino นั้นเป็นเหมือนการสะท้อนสังคมในปัจจุบันเกี่ยวกับเทคโนโลยี ข้อมูลที่มหาศาลมากเกินความจำเป็นนั้นทำให้คนเหล่านั้นโง่ลง คอนเซปต์ของมันคงคล้ายๆกับสิ่งที่มันต้องการพยายามจะบอกในเพลง เช่นเดียวกับครั้งแรกที่คุณได้ฟัง Tranquility Base Hotel and Casino คุณก็คงจะรู้สึกว่ามีรายละเอียดมากมายในเพลง แต่ถ้าหากว่าคุณฟังมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า หยุดฟังแล้วตั้งใจฟังมันดีๆ และคุณจะสามารถตีความมันในแบบของคุณเองก็อาจเป็นได้
Please tell me, how may I direct your call?
I just wanted to be one of the Strokes. Now look at the mess you made me make. Hitchhiking with a monogram suitcase. Miles away from any half-useful imaginary highway. I'm a big name in deep space. Ask your mates. But golden boy's in bad shape. I found out the hard way that here ain't no place for dolls like you and me. Everybody's on a barge floating down the endless stream of great T V. nineteen eighty-four, twenty nineteen, maybe I was...